สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม
ทิ้งกู
วันนี้ก็ผมนาย <gasps> เกม เค อยู่กับมาครับพิกเซลมอนนะครับ part ที่แปดสิบเอ็ดนะครับ
โอ้ย
วันนี้อยู่กับโมโมทะเลาะเกม channel นะฮะ แล้วก็คุณ
กับใคร
คุณช้าง
ใช่ไหม
เท้าช้าง
ใจเหี้ยอะไร
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า โอเค วันนี้เรามีภารกิจที่ใหญ่หลวงมากๆนะครับ ก็คือ คือ
คือ
คือ คือ
คือการหาโปเกมอนเทพในตำนานอะไรก็ว่าไป แต่อันดับแรกเราจะทำอะไรก่อน
Legendary ฮะ อันดับแรกก็จะหาทะเลซวยก่อนนะฮะ
ขั้นแรกต้องเติมพันทู
เติมแล้วไงต่อ
เติมมาเลยเท่าช้าง
เติมพันทูแล้วซื้อหน้าเว็บใช่ไหม
ซื้อ ซื้อเทพใช่ไหม
<laughs>
ไม่น่าเลย
เครียด ไปแค่แอบสูต
อันน่ะ มีเอ่ยชื่อด้วย ไป เราจะ
การแซะนิดนึง
ไปตามหา ไปตามหาไม่ใช่ตามหา
ต่อ ไปไหนเนี่ย
จะแยกทางกันไหมหรือจะไปทางเดียวกัน
ไปด้วยกันเอ้ยเดี๋ยวอันดับแรกต้องหาทะเลทรายใช่ไหม
ไปด้วยกัน
เราก็แยกทางไปก่อน
ใช่ นี่ไงเจอแล้ว เป็นบีช ชายหาด
ว่ากันว่าทะเลทรายมันจะอยู่ทางทิศใต้นะฮะ ใต้ออกไปทางนี้นี่หว่า ก็ตรงไปทิศไปทิศใต้ เอ้ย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 กูล่วง กูล่วง กูล่วง ฮัลโหล
บุน
โอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลก
บุน บุนเดี๋ยวผมอยู่กับพี่โมว่ะ ตามพี่โม โอ้ ทำไมพี่บินสูงจังวะ
บินสูงของกูยังเห็นกูอยู่ที่อยู่เลยนะ
พี่บินเหนือเมฆอะ ละครอะ พี่ตกแล้ว
โอ้ย
วู้ พี่ตกน้ำ
โอ้ยกูยังบินค้างอยู่ที่อยู่เลย โอ้ย โอ้ย โอ้ยอ้าวเฮ้ยทำไมกูสูงขึ้นเรื่อยๆโดน
ผมช่วยไหม พี่ตกมาแล้วครับ
สูงเหนือเมฆไง อ้าว ค่อยๆล่วง การล็อกไปหาก่อนแล้วกัน ไปทางทิศใต้ น่าจะมีอยู่
ที่ตาย
ฮ่า
เฮ้ย มันปวดขี้จริงๆเลย อ้าว พี่โมะนี่ไง
ใช่
แล้ว dude what's up ทางนู้นใช่ไหม เขาว่ากันว่ามีตำนานว่าทิศใต้นี่จะเป็นทิศแห่งทะเลทราย บินตามพี่โม บรึ้นอ้าวบินติดด้วยนะ
โอ้ยแหลกแต่
พุ่งไปทางนี้ได้ใช่ไหมพี่
ไป ไปทางทิศใต้กูแหลกจะตามกูดิ
ผมขับนำมาแล้ว
ข้างหลังในทางที่กูมาเนี่ย
ผมบินเลยมาแล้วเนี่ย การตามหาเทพที่ดีนั้น ควรจะหาทะเลทรายทรายทรายก่อน หรือเปล่าวะ ไม่รู้ครับอยากหายังหาไม่เจอ บอกว่าทะเลทรายเทพเกิดอะ จริงบอกไม่รู้
เทพอะไรอะตัวไหนอะ
ไม่รู้ น่าจะเป็นไอ้ตัวลาวาพี่
ตัวไหนวะ
ตัวไหนวะ ตัวแดงแดง ชื่ออะไรวะ ตัวแดงแดง
แดงโมทลอส
อืม ใช่ก็ได้ <coughs> หวังว่าผมจะไม่เตะปลั๊กคอมอีกนะ พี่ปอนหายไปว่ะพี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ไฟไหม้ป่า เพราะลาวา ช่างมันครับ เรามีหน้าที่ ตามหาทะเลทรายนะฮะ พี่มอเจอยังครับ
อ่ะกูยังอยู่บ้านอยู่เลยเนี่ย
แหลกจนบินไม่ไหวสินะ
ยังบินวนอยู่กับน้ำอยู่เลยเนี่ย
ผมเจอ jungle แล้วอ่ะพี่ หามิวก่อนไหม
ทะเลครับฮามิว <laughs> Amazing
หามิวก่อนเลย
ไปหาเอ็มบอลมาสักสามลูกก่อน
สักสามลูกนี่จับมิวตัวเดียวไง เวอร์ละ เขาบอกว่าไอ้ซาฟารีบอลที่ผมเอาไปจับเมจิคราฟเนี่ยมันเป็นบอล บอลแรครับ บอลที่ เอ่อ มีความสามารถเหมือนเอ็มบอลจับติดทุกตัว
ไม่ใช่มัน
ผม เขาบอกผมมาอย่างนี้หลายคอมเมนต์ด้วยกันนะครับ ผมนี่นั่งอึ้ง
ใช่เหรอ
อืม ใช่ บอลอะไรสักอย่าง ไม่น่าจะใช่ ไม่รู้ว่าต้องไปดู
ซาฟารีบอลมัน มันกับพวกพืชพวกแมลงไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้อะจำไม่ได้หรือปาร์ควะ เออ น่าจะเป็นปาร์ค จำชื่อบอได้ครับ บอกเลย ต้องไป
เพราะว่าครั้งครั้งก่อนตอนเราไปเล่นเซิร์ฟ Minecraft Pixelmon เซิร์ฟหนึ่งอ่ะกูจับ
ที่
อ่า กูจับอ่าโปเกมอนแมลงโง่ๆกูยังจับไม่ได้เลยแถมหิวตายออกนอกซาฟารีไปเลย
ไอไอเซิร์ฟนั้นไง เซิร์ฟที่ต้องทำ quest
อ่านั่นแหละเราขอไม่เอ่ย
ของโอต้นไง อ่ะเอาไม่ทันละ
อ่ามันเอ่ยแล้ว <laughs> เอ่ยแล้ว
ขอโทษครับ ขอโทษครับ ตอนนั้นเป็นเปิดวันเดียวเราเล่นเคลียร์ quest หมดเลยไง
เฮ้ย
แต่เรายังไม่ได้เคลียร์ยิม
อ่าเราเล่นเคลียร์เราไม่ไม่เราเล่นเคลียร์ยิมเว้ยแต่เรายังไม่เคลียร์
อ่ะ
quest ทั้งหมด
อ้าวเหรอ เออ เออ ใช่เราเคลียร์ยิม ไม่ได้เคลียร์อะไรวะ ลีกปะ มันเรียกว่าอะไรวะ
เราไม่ได้เคลียร์ลีก
เออ
ใช่เราไม่ได้เคลียร์ลีกจากลาไม่ได้นาน
พวกเราแพ้ไง
โอ้โหเรายังไม่ได้แก้แค้นนะเซิร์ฟปิดก่อนแล้วก็ปิดยาวเลย
อ้าว ปิดแล้วเหรอ ผมเล่นวันเดียวแล้วเลิกเลยไง
กัน
ผมนี่อึ้งเลย
ไม่แน่ใจว่ายังเปิดอยู่ไหมนะเพราะว่าเราจากลามันเป็นนานเกินไปแล้ว
แต่จริงๆเซิร์ฟนั้นก็สนุกเหมือนกันนะ
สนุกสนุกมันแต่แต่มันไม่ค่อยอิสระแต่ถ้าใครแบบ
อืมสร้างบ้านไม่ได้
อยาก ถ้าใครแบบอยากเล่น โปเกมอนเกมบอยเวอร์ชั่น สาม ดี อะไรก็มาเล่นไปประมาณเนี้ยเพราะ quest มันก็ใกล้เคียงกับในเกมบอยอ่ะ
อืม ใช่ ผมขอวิ่งไปดีกว่าครับ ผมขี้เกียจบินแล้วแม่งบินไปบินกลับอยู่ได้ เอ้ย พาที่ร้อยแจกแมปแม่งไม่ถึงหรอกนะ จริงๆ อู้ เย็นแล้วนะเนี่ย พี่โมอยู่บ้านปะเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหล
แป๊บหนึ่ง
อ๋อ นึกไม่อยู่
จัดเฟซอยู่
นะ
แต่ว่า แต่ล็อกกูบินมาเจอป่าไม้ดำแล้วกูดีใจเหลือเกินกูมาได้แค่นี้
มันหลังบ้านหรือเปล่าวะ
มันก็ไม่ไกลมันก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่อ่ะ
แทนแทน
โอ๊ยกูจะบินไปทางนู้นเลี้ยวทำไมเนี่ย
บรุนบรุนบรุน ผมบินมาเรื่อยๆยังอยู่ เออรู้สึกจะเป็น Extreme Hill ครับผม เป็นเขตหิมะ Extreme Hill
แล้วไปจับหงอคงมันไหม
หมอคงมันไม่ค่อยดีนะพี่ ก็ดีนะ จริงๆมันก็ดี ตีแรงดี แต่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 ผมว่าผมบินมาจนเบื่อแล้วนะเนี่ย นี่ทิศอะไรอ่ะ ดูทิศตรงไหนเนี่ย
กด เอฟ สาม แล้วก็มันจะมีอะไร
อ๋อ เวสอ่า
E A S
ผมบินมาเวส สิบหายแล้ว
จำ โอ๊ยกูจะบินทีก็ลำบากจังเลย
เฮ้ย ไม่ต้องไปทิศใต้แล้ว จริงๆ บินมาเวสแล้วก็เวส
ว้าวฉันต้อง อ้าว
พี่บินไปทิศใต้แล้วกันนะ
เฮ้ยเดี๋ยวนี่เจออะไรเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเป็นลาวา ลาวากลางป่า
คือใหญ่
เนี่ย ทีพีมาดิ
เป็นครั้งแรกที่ รอมาเนิ่นนาน
ไม่มันบินมาไกลแล้วกูแหลก
เยี่ยม
กลับไปเลย
มาแล้ว
การล็อกไปทางนู้นอ่ะ
ไหน ไหนวะ
แบบอะไปทางนู้น
ทางโน้นนี่ทางไหน
แบบมันแหลก เนี่ย
อะไรอะ
เนี่ย
ไฟไหม้ป่า
เนี่ย ใช่ไม่ใช่
อ๋อ อันนี้เคยมาแล้วไง
เฮ้ยไม่ป่าแล้ว ไม่ป่าแล้ว
เคยมาแล้วนี่
เราไม่ เรายังไม่เคย
แต่ไม่ใช่ที่นี้ ไม่ใช่ที่นี่มั้ง ไม่ใช่ที่นี่ แต่ผมแลกโปเกมอนไปแล้วอะพี่เนี่ย เนี่ย ดูตัวเนี้ย มันจะแลกได้ตัวนี้
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ แล้วมันได้ไงอ่ะ
ต้องเสก เอ็ม วี ซี มา ต้องใช้คำสั่ง
ช่างหัวมันไปหาทางต่อ
ขุดเหล็กกลับบ้าน อุ๊ย ข้างใต้มี
เฮ้ยนี่
มีอะไรก็ไม่รู้
ทางโง่
เออ เป็นทางโง่ๆ แต่เหล็กเต็มเลย ข้างใต้น่าจะเป็นลาวานะฮะ
เอ้ย ไม่ใช่
นะ ถึงข้างบนแล้ว ขุดโกสโตนกลับบ้านแม่งเลย
ไป
เฮ้ย ไม่ต้องหรอก เสียงอะไรอะ ตัวอะไรเป็นอะไรเปล่าวะ
เอง ไอคิดไปเองเลย เฮ้ยเดี๋ยวขุดรั้วกลับบ้านเนี่ย
ไม่ขี่ได้ไหมอะ ขี่ไม่ได้ตัวแม่งเล็ก พี่ดูดิ ถ้าขี่ตัวนี้ได้โคตรน่ารักอะ เฮ้ยนาย ห้อยอะไรที่คออะ
แม่งดูขนาดมึงขนาดมัน
ถ้า ถ้าเป็นเซิร์ฟ
มัน
เซิร์ฟนั้นอาจจะได้ก็ได้นะ
เติมนั้นสินะ
เซิร์ฟจิ๋ว ขอไม่เอ่ยนามนะฮะ ว่าเซิร์ฟชื่อ อี เอ็น เอส
ครับไม่เอ่ยเลยครับถุย
ทำไมชอบขุดรั้วพี่
ไปประดับบ้าน
แล้วมันไหม้ป่าแล้วเนี่ยพี่
ตลอกมึง ไปก่อนเลยเดี๋ยวกูขุดของที่นี่ก่อน มอสซี่อะไรเนี่ยกูจะถางที่นี่ออก
ผมมีหน้าที่ต้องช่วยดับไฟพี่ หรือ
ไม่ต้องมาลักป่าตอนนี้
ดับไฟหรือเผาตัวเองวะเนี่ย โอ้โอ้ย โอ้ย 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 เจ็บ เจ็บ โอ้ย โอ้ย อยาจะตายแล้ว คีปอินเวนยังวะเนี่ย คีป เฮ้ย เกม รู คีป ทรู โอเค เรียบร้อยครับ ผมดับไฟได้ยัง
ตื่นเต้นนิดนึง
ผมเป็นคนรักป่าเว้ย
แต่งงานกับป่า
ไม่เป็นไรอะ ผมยังอยากมีลูกเป็นคนอะ เอื้อ
บายนะนายคงไม่ได้มีแล้ว <laughs> ป่าไม่ยอมรับนาย
มาแล้วเนี่ย เปล่าผมเดินไปโดนไฟเอง ฉันผิดเอง
วัยรุ่นสมัยนี้ร้อนแรงนะ
พี่ไม่รู้อะไรซะแล้ว มนุษย์สมัยนี้เขาทั้งเร้าใจทั้งร้อนแรงเว้ย พี่โมยังเป็นวัยรุ่นอยู่เหมือนกันนะ โอ้ย ไม่ป่าอีกแล้วอะไรวะ โอ้ย
ก็บอกแล้วว่าให้ไปเลย
น่าเซ็งจริงเลย ผมจะต้อง
ปน
ผมมีหน้าที่ช่วยดับไฟเว้ยพี่ เข้าใจปะ
รักป่าอะไรตอนนี้
ว่าใครลงไปข้างล่างวะนะว่าใครเป็นไรอ่ะ
น่าน่าจะไม่ใช่ใครนะน่าจะเรียกว่าตัวอะไร
น่าจะเป็นมอนเตอร์ โดนไฟลวกครับผม นายน่าจะลองอีกนะ ผมก็ผลักมันลงไฟให้มันอ้วอ้วต่อไป
โอ้ย
เนี่ยพี่มันจะตายแล้วมาดูเร็ว ปุ้ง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 
ไม่นะเพื่อนยากฉันเอาไม่มีน้ำ
พี่ปล่อยมันตายไปไป เฮ้ย อุดอุดนี่เป็นไงล่ะ ผมช่วยมันนะเนี่ยพี่
แล้วมันก็อ้วอ้วต่อ
เอาตาย จบเลย
ลาก่อนแล้ว
พี่ทำอะไรอ่ะ
นะ
ขุดมอสเหรอ
ถล่ม
เออ
ถล่มเหล็ก ออกว่าให้ไปก่อนเลยกูปล้นก่อน
โอ้ย อารมณ์เลย จริงมาขุดข้างในง่ายกว่าอีกนะ
พอละแค่นี้พอใจละ ไป ตอนแรกเดี๋ยวเราจะยืนเป็นเทพอยู่ที่นี่เอง
อะไรวะ
แต่กูแหลกกูบินตามไม่ได้
พี่ดูบอลมันลอยสิ บอลลอยโคตรเท่ เรามาพูดถึงเรื่องที่สำคัญมากๆกันดีกว่าครับ พี่โมไปต่อเฟซสินะ คิดว่าข้าไม่รู้นะ
อย่างตอกแตกตอกแตกสินะ
เปล่า ไม่ได้ยินอะไรเลย แต่เห็นพี่เงียบ สันนิษฐานได้เว้ย เป็นโคโคตวย
ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น
ยอดนักสืบสุดฉลาด
ถึงตัวจะเป็นเด็กแต่นั่นของผู้ใหญ่เขาเคยยอนักสืบโคตัว
Yeah man what's up
แล้วเมื่อไหร่จะไปหาทางเนี่ยเป้าหมายคือหาเทพไม่ใช่อะไรลองเก็บเนี่ย
เนี่ยผมบินหาอยู่เนี่ย บินหาทะเลทรายนะ บินไปเรื่อยๆเผื่อเทพเกิดไง
เราก็เดินไปเรื่อยๆนะ
โอ้ย บอกเลยนะเหนื่อยอ่ะจริงๆ พยายามหาเทพแต่ไม่หาไม่เจอ รู้สึกเฟลไหมพี่แต่ละคลิป ควรจะถามผมมากกว่าเนาะ
ไม่เว้ยเราเราไอ้เป้าหมายเนี่ยเราไม่หาภายใน part เดียวไง
เราหาภายในร้อย part
ใช่
คือร้อย part ต่อจากนี้นะฮะ
ไม่เกินไปนะ
ร้อย part ต่อจากนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ร้อย ร้อย part แบบอีกสิบแปด สิบเก้า part ถึงไม่ใช่ หมายถึง part ที่ร้อยแปดสิบเอ็ดเนี่ย เราจะหาเจอสักหนึ่งตัวอะไรเงี้ย
เดี๋ยวกาล็อก เยอะไปนะบางที
ร้อยแปดสิบเอ็ด part เยอะไปเหรอ <laughs> ไม่น่าถาม
กูทำหน้าอึ้ง
ถ้าร้อยแปดสิบเอ็ด part นี่ โอ้โหย ไม่ถึงครึ่งของ ไม่ถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของคลิปทั้งหมดของ channel ผมนะ บอกเลย
ก็มึงลงคลิปทีชิบหาย
เฮ้ย นี่มัน น้ำลอยได้ พี่โมลองมาดูดีกว่า
เฮ้ย อย่างน้อยใน part นี้เราก็ต้องเจอทะเลทรายดิวะ
เออ นั่นดิ
เจอไม่ยอม
เขตแดนศักดิ์สิทธิ์ในเซิร์ฟนี้ เอ้ย ในเวอร์ชันนี้มียัง
เหตุด้านศักดิ์สิทธิ์คือ
พื้นดินสี เออ เป็นก้อนอิฐ
อ๋อ
เออ เหมือนก้อนอิฐ หินหิน
รู้สึกว่ายังไม่มีมั้ง
แต่รู้สึกว่าจะมีนะในแอปรูท แต่ก็น่า น่าจะไม่มีอ่ะ เพราะว่าเราเล่นกันมานานยังไม่เจอ ครบ part ร้อยเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนนะ เปลี่ยน เปลี่ยนเวอร์ชัน
โอเค
แล้วแม่งก็จะวกไปวนมาอย่างเงี้ยน่าเบื่อเนาะ หาเทพให้ได้สักสองตัวจบโปรเจกต์จบนะ เลิก
สองตัวนี่คนละตัวใช่ไหม
สองตัวนี่ผมคนเดียว
ไอ้สัส
<laughs> งั้นหาสี่ตัวแล้วกัน
คนละสองตัว
อืม ง่าย
เพื่อจะบอกว่ามึงทั้งสี่ตัวเลยกูจะตบหน้าให้
จริงก็อยากพูดอย่างนั้นไงนะ <coughs>
เครียดจังเลยเครียดจังเลย เออเดี๋ยวว่าทะเลทรายเนี่ย
ไม่เจอเลยวะพี่ เงาทะเลทรายไม่มีเลย พี่ ที พี ไปในใน เอ็ก วาย แซด ต่างๆนี่พี่
อะเอางั้นเลยเหรอ
เออ ดูดิ
ขายคลิปเลยเนี่ยนะ
เออ คือ
เอาเอาเอาแป๊บหนึ่งมอนกิน
จริงๆมันหายากมากเลยเนาะ ตั้งแต่เล่นมาแม่งยังไม่เคยเจอทะเลทรายจริง ถ้า ที พี ไปสักสิบครั้งแล้วไม่เจอเนี่ย อืม น่าจะแปลก มารี
ประเด็นคือถ้ากู ที พี กูจะแหลกไง
อืม ก็ไม่ต้อง
แหลกไม่เป็นไรแหลกนิดนึง
เราเป็นเด็กดี
นิดแหลกหน่อยไม่เป็นไรหรอก ลอส ลอสดีวะโอเค
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งดีพีนะฮะ
อ่าประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบ
โอเคนะฮะสำหรับ <laughs> ไมครับพิเซลมอนพาร์ทที่แปดสิบเอ็ด เออ ทีพี
เอางั้นเหรอ
ก่อนแล้วกัน ที พี ก่อน ที พี จุดหนึ่งพอนะ
เอาเป็น ห้าร้อย
เจอไหม
โหลดดิ้ง
ตกโลกเลยครับทีนี้ ผมนี่ตกโลกเลย โอ้โห ไม่ใช่ว่ะพี่
เอ็กซีมฮิวอยู่เลย
ไม่ใช่ว่ะ
ว่ากันว่าหลังจากดินแดนใหญ่จะเป็นดินแดนที่แห้งแล้งเว้ยไม่รู้ใครว่ากูนี่แหละว่า
อืม ไม่เจอว่ะครับ ปะปะปะ แปดเอ็ดปะ บ๊ายบาย
บาย
จบกันง่ายๆ